ลองจินตนาการว่าคุณต้องกรอกชื่อของตัวเองในเอกสารราชการ แต่ชื่อของคุณยาวกว่า สองพัน ตัวอักษร และทุกครั้งที่พิมพ์ มันอาจใช้เวลามากกว่าการเขียนเรียงความทั้งหน้า นี่คือเรื่องจริงของชายคนหนึ่ง ที่ตั้งใจสร้างสถิติชื่อที่ยาวที่สุดในโลก ชายที่ชื่อว่า Lawrence Watkins ในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เขาตัดสินใจเปลี่ยนชื่อตัวเอง และสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น ก็ทำให้โลกทั้งใบต้องจดจำ ชื่อเต็มของเขามีความยาวถึง สองพันสองร้อยห้าสิบสาม ตัวอักษร รวมชื่อกลางกว่า สองพัน ตัวอักษร และใช่ มันยาวพอที่จะทำให้เอกสารราชการแทบทุกฉบับล่มได้ทันที แต่สิ่งที่น่าทึ่งกว่าตัวเลข คือแรงบันดาลใจที่อยู่เบื้องหลัง ลอเรนซ์เคยพูดว่า ผมอยากเป็นส่วนหนึ่งของโลกที่บันทึกความแปลก และความเป็นไปไม่ได้ไว้ในประวัติศาสตร์ เขาเริ่มจากการเปิดหนังสือ Guinness World Records แล้วไล่ดูทุกหน้าว่าสถิติใดที่เขาสามารถท้าทายได้ จนพบช่องว่างหนึ่ง คือชื่อที่ยาวที่สุดในโลก และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการผจญภัยครั้งสำคัญในชีวิต ในช่วงที่คอมพิวเตอร์ยังไม่แพร่หลาย เขาใช้เวลาหลายเดือนพิมพ์รายชื่อทั้งหมดด้วยมือ และใช้เงินส่วนตัวจำนวนมาก เพื่อยื่นคำร้องเปลี่ยนชื่อทางกฎหมายในนิวซีแลนด์ แต่เรื่องกลับไม่แน่อย่างที่คิด คำขอของเขาถูกปฏิเสธ โดยเจ้าหน้าที่ระบุว่า ชื่อยาวเกินไป เขาไม่ยอมแพ้ และนำคดีขึ้นสู่ศาลสูง หลังการต่อสู้ยาวนาน เขาก็ได้รับชัยชนะ กลายเป็นบุคคลแรกและคนเดียว ที่ถือครองชื่อที่ยาวที่สุดอย่างถูกกฎหมาย รัฐบาลถึงขั้นต้องแก้กฎหมายสองฉบับหลังจากนั้น เพื่อป้องกันไม่ให้ใครทำแบบเดียวกันได้อีก ลอเรนซ์เล่าว่า ชื่อของเขายาวเกินกว่าที่ระบบคอมพิวเตอร์จะรับได้ บัตรประชาชนของเขาไม่มีช่องพอสำหรับชื่อเต็ม เอกสารราชการบางฉบับต้องใช้ชื่อย่อเพียงสองคำ แม้แต่เพื่อนร่วมงานในห้องสมุดที่เขาทำงานอยู่ ก็ยังใช้เวลาเกือบทั้งวันเพื่ออ่านชื่อของเขาจนจบ เขายังเคยพูดติดตลกว่า ชื่อของผมใช้เวลาพูดจบนานกว่าการสั่งกาแฟหนึ่งแก้วเสียอีก แม้ชื่อของเขาจะไม่สามารถใช้งานได้สะดวกในชีวิตจริง แต่เขาก็ได้สิ่งที่ต้องการ ตำแหน่งในหน้าประวัติศาสตร์ และในแง่หนึ่ง ลอเรนซ์ได้พิสูจน์ให้เห็นว่า บางครั้งความหลงใหลในสิ่งที่ดูเล็ก และไร้สาระสำหรับใครบางคน ก็อาจเป็นสิ่งที่ผลักดันให้มนุษย์ทำสิ่งที่ไม่เหมือนใครได้จริงๆ เขากลายเป็นคนที่เปลี่ยนกฎหมายทั้งประเทศ ด้วยเหตุผลเพียงข้อเดียว เพราะเขาอยากเป็นชื่อที่ไม่มีใครลืม Ariya Journal เรื่องจริงจากรอบโลกที่คุณอาจไม่เคยรู้ เล่าเรื่องให้ง่าย เหมือนเพื่อนชวนคุย กดติดตามเพื่อฟังเรื่องเล่าชวนคิดทุกสัปดาห์